ตรงนั้นเป็นที่ที่มีคนถูกฆ่าคนที่ฆ่าก็คือเจ้าของที่ทีนี้คนที่ถูกฆ่าตายวิญญาณมันก็เป็นผีอาฆาตอยู่ที่ตรงนั้นที่ตรงนั้นเขาทําไร่ทําสวนเมื่อก่อนนี่เขาทําไร่ทําสวนได้แต่พอหมอนี่ถูกฆ่าลงไปแล้วมันก็เป็นผีสิงอยู่ในบริเวณนั้น เจ้าของที่จะไปทำอะไรก็ไม่ได้ในที่สุดก็ต,ต้องยกที่ให้พระสร้างวัดอาตมาก็พาหมูไปสร้างวัดที่ตรงนั้นไปอยู่ได้สามวันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นพอวันที่สี่หลังจากไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาเสร็จแล้วจะจำวัด นอนศีหะสยายญาติกำหนดจิตหันหน้าไปทางทิศตะวันตกพอจิตมีอาการเคลิ้มเคลิ้มลงไปความรู้สึกในทางร่างกายก็ยังมีความรู้สึกอยู่ลมพัดมาสัมผัสกายก,ายก็รู้สึกเย็นอยู่ในขณะนั้นมีกลุ่มแสงอันหนึ่งมีกลุ่มแสงจนิดหนึ่ง เว่งมาจากทางทิศตะวันตกแล้วมาสัมผัสกับใบหน้ามีลักษณะเหมือนเหมือนกับถูกฝ่ามือตกอย่างแรงได้ยินเสียงดังขาดในหูแล้วก็รู้สึกเจ็บด้วยพอลลกขึ้นมาเอเราฝันไปหรืออย่างไรถ้าฝันทำไมมันจึงจะเจ็บเหมือนคนตกจริงๆ ไปขึ้นเอากระจกเงามามองดูเงาหน้ามันก็ไม่มีรอยรอยแดงรอยอะไรก็ปกติแต่รู้สึกเจ็บเหมือนกับคนตกทีนี้พอเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นวันนั้นก็ไม่ยอมจำวัดต้องนั่งสมาธิเดินจงกรมอยู่ตลอดคืนย่างรูปพราเราก็กลัวนึกกลัวมาจัน ถ้านอนหลับไปเราะเผลอเดี๋ยวมันจะมาหักคอเข้าให้ก็เลยไม่ยอมนอนทีนี้ในขณะที่เดินจงกรมกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอยู่นั่นอา้าวแต่เดี๋ยวก็เสียงตกตูมลงมาเหมือนกับโยนก้อนหินหนักๆลงมาอย่างนั่นแหละเอาไปไปส่องดูก็ไม่มีอะไรแตเดี๋ยวก็ตูมทีเข้าตูมทางนอนบักตูมทางนี้บัก มันจะยังไงก็ั่างมันเดินจมกรมมันอยู่อย่างนี้แหละจนกระทั่งถึงเวลาตีสามพอถึงเวลาตีสามนี่เข้าไปที่ไปยนจะไปนั่งสมาธิมันมีแสงแสงเขียวเขียวอ่อนๆสองแสงโตขนาดลูกมะค้าวไปวิ่งวนรอบมงพะองค์หนึ่งอยู่ เราก็นั่งดูอยู่เป็นนานเราก็ไม่นึกคิดอะไรในตอนนั้นความกลัวอะไรต่างๆมันไม่มีแล้วมันหายไปหมดแล้วพอเนึกว่าเออพระองค์นี้มันจะรู้ตัวหรือเปล่าเนาะจะได้พอเห็นอะไรเป็นขวัญตาหรือไม่พอนึกเพียงแค่นั้นมันป่าจาับพระองค์นั้นวิ่งตรงแนวมาเลยพอมาถึงระยะ ทางประมาณสักติกก่าแสงนั้นมันก็ตกววบลงไปแล้วก็ดับไปหายไปที่ีนหลังจากนั้นมาในบริเวณนั้นแม้ว่าเราจะไปทำอะไรอะไรไปตัดฟันต้นไม้ที่ไหนถากถางหญ้าที่ไหนมันจะมีกลิ่นเหม็นคุ้งส่งมากรบจนกระทั่งพระเนนที่ทำงานร่วมกันอยู่ก็พบอกว่าผีีผ อาจมากก็บอกว่าผีเผลอที่ไหนมันไม่มีผีมีสางที่ไหนดอกกปลี่นเหม็นมันเหม็นที่จมูกเราสั่งหาถ้าเราไม่มีจมูกแล้วจ้างอีกมันก็ไม่เหม็นเอาทํางานด้ืยไปภาวนาพุโทโธพุโทโธลงไปในช่วงแร,งแรกๆก็รู้สึกว่าจนปัญญาเหมือนกันจะแ,แก้ไขมันอย่างไรมันจริงจะหายทีนี้ภายหลังมาก็ วันหนึ่งกำหนดจิตนอนภาวนาอยู่มันก็ได้นิมิตฝันขึ้นมาว่าได้สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณและกรณียเมตตาสูตรอ้าวขอฝันอย่างนั้นมาภายหลังก็มาสวดพุทธคุณธรรมคุณกรณียเมตมตาสูตรแทนเมตตาทุกวันทุกวันพอเสร็จแล้วไอ้พวกนั้นมันก็ไม่หนีเหมือนกันมันก็ยังลบมันก็ยังอยู่นั่นแหละ แต่ภายหลังมันกลับมาเป็นมิตรมันมาช่วยรักษาวัดชาวบ้านมาขโมยตัดไม้ตัดไร่มันจะตามไปบีบคอเอาจนกระทั่งถึงบ้านในบางครั้งชาวบ้านก็หาว่าหลงพ่อเป็นผีปอกไปเที่ยวเข้ากินคน<ม>นี่ผีเนี่ยทำดีกับมันเล่วมันก็กลายเป็นมิตรเราเหามือนกันเดี๋ยวนี้มันก็ยังอยู่ ผีสองตัวนั่นตัวหนึ่งชื่อนายด่างนายด่างนี่เป็นผีของเจ้าบ้านวัดหนองป่าพงผีตัวนี้เดิมมันชื่อเพียฟานเป็นหัวหน้าบ้านหมู่บ้านนั่นอยู่ที่วัดหนองป่าพงของหลวงพ่อชาเดี๋ยวนี้ต้นมะม่วงที่ผีตัวนี้มันปลูกเมื่อเป็นคนเดี๋ยวนี้ยังอยู่มันเคยบอกว่านั่นแหละต้นมะม่วงมัน บ้านมันอยู่ที่ตรงนั้นที่เขาเรียกว่าผีไอ้ด่างเพราะเวลามันปรากฏตัวให้คนเห็นหน้าอกมันเป็นจุดด่างขาวๆเขาก็เรียกว่าผีไอ้ด่างทีนีน้ตัวที่สองนั่นชื่อไอบ้ไอบลน,นี่เป็นลกของขา้าราชการกรมทางถูโโลกลูกชายของเจ้าของที่นั่นฆ่าตายแล้วมันก็เป็นผีอาฆาตอยู่นั้น ผีสองตัวนี่มันก็เป็นเพื่อนกันไปไหนมาไหนไปด้วยกันมาด้วยกันเวลานี่มันมันถ่วยพระรักษาวัดใครจะไปเบียดเบียนพลังแกวัดมันเข้าไปสั่งไปสอนมันบอกว่าต่อไปอย่าไปทําอย่างนั้นผีมันไปสอนคนได้อย่างไรมันก็อาศัยร่างคนมันเข้าไปส่ง้เรียกว่าผีสิง พอถึงแล้วมันกระดูกปู่เข็นชาวบ้านบอกว่าอย่าไปลังแกวัดอย่าไปลบกวนวัดมันบอกว่าเวลานี้มันมีหน้าที่รักษาวัดที่สองวัดคือวัดหนองประพงศ์กัวัดใหม่กิโลสองของวารินมันว่าอย่างนั้น <c oughs> อันนี้คือเรื่องของผีเป็นเกร็ดความโลพิเศษ <c oughs> ที่นี้ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งเอาละถึงจะเป็นเรื่องนอกลู่นอกทางแต่ว่าพวกท่านทั้งหลายเนี่ยไปคุกทีตีมงอยู่กับข่าวทนบทบ้รู้ไว้กว็ดีเพื่อจะได้มีประโยชน์ยังมีผีอีกตัวหนึ่งผีตัวนี้ในสมัยที่เป็นคนเป็นพ่อค้าเกลือ ทีนีเพื่อนบ้านไปเซ็นเกลือมากินสองถ่ลอมถ่ลอมแล้วสองบาทลูกนี่ยังไม่ได้จ่ายเงินพอเสร็จแล้วเจ้าหนี้ก็ตายก็าตายแล้วไปทวงค่าเกลือไปทวงไม่ใช่ทวงอย่างธรรมดาธรรมดาเอาจนเจ้าของบ้านอยู่บ้านไม่ได้ <c oughs> ไปหาหมอธรรมหมอวิชาอาคมที่ไหนที่ไหน,ไหนมาปราบมาไล่มันมันก็ไม่ยอมผีตอนนี้เวลาคนนั่งอยู่มากๆาก่มันจะปลาก้อนอีตูม้มไปเลยพวกเด็กนมนมที่มันไม่ค่อยเชื่อผีเชื่อสางเนี่ยมันไปทดสอบกันมันเอาดาบแย่ลงไปในปล่องไม้กระดานแล้วมันพูดว่าเอาดาบผีมีจริงจรงก็มาตกปลายดาบข้าสิ พอขาดทำมันตกปลายดาบกระเด็นขึ้นมาที่นี่หลังจากที่เขาหาหมอผีมาปราบมันจนจนส่จนหมดปัญญาแล้วก็ไปนึกถึงพ้าผู้ดุงกรรมฐานเรื่องนี้เกิดขึ้นที่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยะโสธรไป <c oughs> นิมนม์พระครูยานวิจิตซึ่งเป็นเพื่อนของหลวงพ่อเองเนี่ยมาปราบมัน ทนี้พอมาแล้วท่านตรงนี้ก็มาท่องคาถาบารมีสิทธัตท่องไปไม่ทันไรก้อนอีกมันก็ตู้มาเอาสู้มันไม่ได้ภายหลังก็มานั่งสมาธิพอนั่งสมาธิจิตสงบมันก็เงียบไปพอจิตไหวทับก่อนอิตู้มาอีกแล้วนเนเยออจะทำอย่างไรดี คาถาบารมีสิบทธาต่อส,สู้มันไม่ได้สมาธิก็สู้มันไม่ได้ก็ม,ม,มานึกว่าออแผ่เมตตามันดีกว่าพอเสร็จแล้วพระก็มาสวดพุทธคุณธรรมคุณแผ่เมตตาแล้วก็สวดกรณียเมตตสสุพอสวดจบแล้วก็แผ่ส่วนกุศลให้มันมันก็หายเงียบ ก่อนอิศก็ไม่มาเจ้าของบ้านก็กลับมาอยู่บ้านได้เพราะฉะนั้นบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆค,คุณเคยิีิโสสวาัสาโตสุปฏิปัโนโนั่นแหละกรณียเมตตาสูตรก็มีอยู่ในเจ็ดตำนานอันนี้เป็นคาถาผูกมิตรไมตรีกับพวกวิวญญาณต่างๆ ผู้ที่มาเจริญเมตตาเจริญพุทธคุณธรรมคุณแล้วก็สวดกรณียเมตตาสูตรเนี่ยสามารถที่จะยังเหตุการณ์เกี่ยวข้องกับวิญญาณต่างๆนี่ให้สงบระงับไปได้แม้ในสมัยพุทธกาลก็มีพระพิสูุ์สามสิบรูปไปบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าไปถูกผู้ผีปีศาจมันลบปูน มันแสดงร่างกายหน้าตาให้หน้าเปลียดหน้ากลัวจนพระทนไม่ได้พอเสร็จแล้วพระก็พากันไปเป้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเมื่อทรงทราบแล้วพระองค์ก็สอนกรณียะเมตสสูตรให้พระท่องจำจนได้แล้วก็แนะน,นำว่าให้กลับไปอยู่ที่เดิมก่อนที่จะเข้าไปสู่ป่านั้น ให้ยืนสำรวมจิตแล้วเล็งถึงคุณของเราพระตถา,าคตรพระธรรมและพระสงฆ์เพือให้สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนั่นเองแล้วก็ให้สวดกรณียิยเมตตาสูตรแล้วจึงเข้าไปอยู่ในป่านั้นทีนี้พระภิสูุสงฆ์ก็ไปปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำ เมื่อไปปฏิบัติตามแล้วเข้าไปอยู่ในป่านั้นได้อย่างสบายผู้ผีปีศาจที่เคยรบกวนแทนที่มันจะมารบกวนมันกลับมาช่วยรักษาความสงบให้แม้แต่เสียงนกเสียงตาที่จะมาร้องเสียงสัตว์ที่จะมาร้องทําลายความสงบของใต้สูงก็ไม่มีพวกผู้ศีเหล่านั้นมันขับไล่หนีไปหมด อันนี้คืออิทธิพลของกรณียเมตสูตรและเป็นมูลเหตุที่จะให้เกิดมีกรณียเมตสูตรที่เราสวดมนต์กันอยู่กรณียเมตสูตรก็คือกรณียมัถห์ปุชเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจจะสัพโธูจะสุูธโจะสุวะโจะสัมโมตตอนัตติมานีเป็นต้นจนจบอันนี้เรียกว่ากรณียเมตสูตร ที่ในใครจะไปท่องจำและสวดประจําวันสวดมนต์ประจําวันก็ได้ดีผูดผีปีศาจที่มันดุ้า้มันจะมาเป็นมิตรที่ในธรรมเนียมของการเข้าไปสู่ป่าจะเด้ดพระคุณเจ้าพระคุณอุบาลีคุณโนปะมาจารย์สิิจันโทจันท่านเคยอบรมสั่งสอนลูกศิษย์ลูกหา ท่านก็สอนให้สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณสวดกรณียะเมตตาสูตรแล้วก็แผ่เมตตาแล้วก็บอกกล่าวว่าเรามาทรั้งนี้มาเพื่อปฏิบัติสมณธรรมไม่ได้มาเพื่อที่จะมายึดเอาที่เอาท,อา,ทางของผู้ใดเป็นกรรมสิทธิ์เราขออาศัยเพียงช่วระยะเวลาที่พักอยู่นี้เท่านั้นแล้วก็อยู่บัมเป็นสมณธรรม พระี่สุสงก็อยู่ได้อย่างสบาย <c oughs> อันนี้เป็นเรื่องเกล็ดเบ็ดเตล็ซึ่งเป็นประสบการณ์ต่างๆนำมาเล่าให้ท่านทั้งหลายฟังเผื่อว่าจะได้เป็นประโยชน์บ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณกรลณีจะเมม่าส,สูตรเนี่ย ถ้าว่าท่านผู้ใดสามารถท่องจำเอาไว้แล้วก็สวดมนต์ภาวนาทุกวันทุกวันนอกจากจะเป็นสริรโมงคลเป็นแนวทางปฏิบัติแก่ตัวเองแล้วยังประกาศความเป็นมิตรไมตรีกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตา